บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียม กาแฟเดลอง กาแฟผสมข้าวเจ้าแรกของโลก ยอดขุนพลไฟเตอร์ แรงเข้มสู้ อาหารนกกรงหัวจุกสายฟ้า สุดยอดพลังสำหรับนก สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนรักนกไทยแลนด์ครับผม ครับท่านผู้ชมครับสำหรับรายการคนรักนกไทยแลนด์ของเราอาทิตย์นี้ครับ ต่อเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วครับ ที่น้องมิ้นได้พาพวกเราเนี่ยไปชมภาพบรรยากาศภายในงานการแข่งขัน นกกรงหัวจุกชิงถ้วยพระราชทานที่จังหวัดสงขลากัน เดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปชมภาพบรรยากาศกันต่อ ซึ่งวันนี้จะเป็นการแข่งขันนกกางเขนดง ประเภทสำนวนทองและประเภทสากล และอีกหนึ่งประเภทครับ นกกรงหัวจุกชิงถ้วยพระราชทาน ประเภทสากล เดี๋ยวเราตามไปดูบรรยากาศการแข่งขันในรายการคนรักนกไทยแลนด์วันนี้กันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ ชื่อแอมมาจากละงูค่ะ
ค่ะ วันนี้เอานกมาแข่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คิดยังไงอะคะถึงเอานกมาแข่งปกติในงานมีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลย
พอดีว่าแฟนเลี้ยงอะค่ะ ก็เลยพอได้ฟังเสียงบิหลาแล้วมันชอบมันหลงรักอะไรเงี้ยก็เลยชอบแข่ง
อ๋อสนใจขึ้นมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วนี่เตรียมอะไรมาบ้างคะ เห็นมีอาหารมาด้วย
ใช่ อันนี้เอาไว้ใส่ตอนแบบช่วงพักอะไรเงี้ยไว้บำรุงมัน ก็เลยต้องเหน็บไว้แบบเนี้ยพกตลอด <laughs> พอถึงเขาแบบพกลิปสติกก็เราพกแต่อาหารนกเลย
ค่ะ แล้วมีวิธีเชียร์เหมือนเขาไหมคะ หรือว่าแตกต่างจากออกไป
ก็เหมือนกันไปตบมืออะไรเงี้ยส่งเสียงดูว่านกเรามันชอบเสียงแบบไหนอะไรเงี้ยเราก็จะเชียร์แบบนั้นมันจะได้คึกคักอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเขามีชอบเสียงแบบไหนด้วย
ใช่ใช่บางทีบางตัวมันชอบแบบเสียงแบบนกแปลกๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งสีสันของงานค่ะ
ชนะเลิศตัวนี้นะครับ นกร้องไป200คะแนน199คะแนนนะครับ นกเบอร์ ตัวต่อไปนะครับ เบอร์ รองชนะเลิศนะครับ เบอร์กงเบอร์22นะครับ นก
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับผู้ชนะอันดับที่2สำนวนทองค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมเชยีลีครับ
เป็นเจ้าของนกชื่ออะไรคะ
อยู่ กับ เชจุงเบย
นกตัวนี้มีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
นกตัวนี้ก็ได้มาจากข้องเพื่อน นกนี้เป็นนกเตผ้า
มีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็เลี้ยงธรรมดามันก็เลี้ยงครับก็ไอ้ไข่หมดแดงอ่าน นอน
ค่ะ และนี่ก็คือผู้ชนะอันดับที่2สำนวนทองค่ะ
นกตัวนี้ดั้งเดิมเป็นนกจากเบตงยะลานะครับ การเลี้ยงดูของนกตัวนี้ก็คือ อาหารหลักก็คือกินไข่มดแดงกับอาหาร ก็การ แต่งในการแข่งขันก็คือการอาบน้ำทุกวันนะครับ นกตัวนี้เป็นนก ที่เลี้ยงไม่ยากก็คือ เขา จะชอบกินไข่มดแดงเป็นพิเศษ ครับ ต้องให้ไข่มดแดงมากๆถึงจะร้อง นกตัวนี้เป็นนกสำนวนยาว น้ำเสียงค่อนข้างดัง แล้วก็พิเศษก็คือเขาจะยกหางตลอดเวลา โดยสังเกตจากการกระโดดหนึ่งครั้งเขาจะยกหางทุกครั้ง
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่วัดนาทวีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้เขาแข่งอะไรกันอยู่บ้างคะ
ตอนนี้ที่เห็นข้างหลังนี้นะฮะเป็นการแข่งขันนกกางเขนดงประเภทสากล ซึ่งเมื่อตอนเช้าเนี่ยเราก็แข่งขันประเภทสำนวนทองไปแล้ว ก็ได้ทราบผลผู้ชนะไปแล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ยแข่งประเภทสากล ซึ่งเป็นรอบคัดอยู่ครับ ก็เป็นนก240 นก คัดเอา 50 นกเข้ามาชิงชนะเลิศกันในรอบต่อไปครับ
ค่ะ สงสัยจังเลยค่ะ ที่เขาทำเสียงกันวู้วู้น้องไม่ตกใจเหรอคะพี่
นกมันคงจะคิดว่าเป็นเสียงธรรมชาติของเจ้าป่าทาซานอะไรมั้งฮะแล้วก็นกมันก็เขาโดนฝึกมาครับเพราะนกชนิดนี้เนี่ยชอบแรงกระตุ้น
อ๋อ
ชอบแรงกระตุ้นหมายความว่าเจอเสียงที่ว่าแปลกๆเจอเสียงดังๆอะไรก็เหมือนกับกระตุ้นเขาให้ร้องขึ้นมาครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ มีอะไรเป็นพิเศษอีกไหมคะ แตกต่างจากนกชนิดอื่นตรงไหนยังไง
นกที่ใช้แข่งขันเนี่ยที่มาแข่งขันได้ก็คือต้องมีต้นกลางปลายก็คือมีคำขึ้นต้นมีคำตรงกลางแล้วก็มีคำปลายซึ่งจะแข่งขันได้นกชนิดนี้เป็นนกกางเขนดงซึ่งเป็นนกเพลงที่ไพเราะ ซึ่งต่างประเทศได้รับความนิยมมากนะครับแต่บ้านเราเนี่ยเพิ่งรับความนิยมก็ประมาณ 4-5 ปีหลังนี้รับความนิยมครับ
ค่ะ อยากรู้จังเลยค่ะ ว่า พี่มีอะไรเป็น guideline บ้างไหมว่า จะต้องเตรียมนกแบบไหนมาที่จะทำให้ชนะได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้า ปกตินี่ฮะผมไม่เคยแข่งผมเป็นกรรมการแต่ถามว่า เคยทำยังไงนะฮะ ก็คือนกชนิดนี้เนี่ยร้องได้ทั้งวัน ร้องกลางคืนก็ได้ถ้าเปิดไฟมีแสงสว่างก็จะร้องเพียงแต่ว่าเราพาเขาไปเที่ยวบ้างเหมือนกับคนได้ไปเที่ยวข้างนอกก็คือเป็นการเตรียมตัวนกไปเจอเพื่อนเพื่อนเหมือนกับนกได้เจอเพื่อนก็ได้พบปะพูดคุยกันก่อนมาแข่งเนี่ยฮะก็คือพาไปซ้อมก็รักษาความสะอาด แล้วก็อาหารการกินสมบูรณ์ ครับผม
นี่เป็นทริคดีๆที่อาจจะทำให้นกได้รับรางวัลได้
ครับ
โอเค
ใช่ครับ
ขอบคุณพี่วัดมากค่ะ
ครับผม
นะครับเบอร์6นะครับเบอร์6นะครับเบอร์เราได้คะแนน264คะแนนนะครับ264คะแนนนะครับ ตามด้วยรองชนะเลิศลำดับ ต่อไป บางเล็กนะครับบางเล็กละงงนกชื่อ ครับโรงเรียนบินหลาเหมือนกันนะครับจับจองกันได้นะครับรายการที่ชุมพรนะครับที่ชุมพร
เป็นนกร้องแบบสไตล์ดีดร้องดีดร้องแบบดุดันครับผม ก็เพลงก็ลากยาวแล้วก็ลีลาก็หยาบหยาบนิดหน่อย ครับผม ตัวนี้เป็นนกตะลุเตาซื้อมาประมาณ4 ปีก่อนครับผมประมาณ 5,000 บาท เป็นนกที่เขาเลี้ยงแบบทิ้งๆไว้ ก็เลยเห็นว่ารูปร่างดีก็เลย ไป เอาเข้ามาเลี้ยงในราคา 5,000 บาทครับผม การเลี้ยงนกตัวนี้ก็ เหมือนทั่วๆไปครับผมก็ อาหารสดอาหารแห้งแล้วก็เรื่องความสะอาด น้ำกินต้องเปลี่ยนทุกๆวันแล้วก็เรื่องถาดรองขี้ก็ต้องเปลี่ยนทุกๆวัน เพื่อไม่ให้มันหมักหมมเพื่อให้นกสบายใจอยู่แล้วก็ ถ้าเกิดที่อยู่ดีอาหารการกินดี นกมันก็สบายใจมันก็ร้องให้เราฟังครับผม
เทคนิคการเลี้ยงนะครับ นกตัวนี้มันชอบอาบน้ำอยู่บ่อย มันคล้ายๆว่าร้องทั้งวัน ครับ ตั้งแต่ผมชื่อบัวขาวนี่สืบเนื่องจากไอ้หน้าอกมันออกเป็นสีจางๆบัวขาวๆและมีผู้ใหญ่ที่บ้านเขาเลยว่านกตัวนี้ต้องตั้งชื่อบัวขาว ตั้งแต่นั้นมาผมก็การให้อาหารก็อย่างเช้าดู เย็นเที่ยง เย็นก็ดูสม่ำเสมอเหมือนนกทั่วไปอย่างนั้นแหละครับแต่ว่าความเก่งกาจของนกตัวนี้มันมีอยู่ในตัวของมันเองสืบเนื่องจากมันขยันร้องแล้วก็ลีลาออกดีครับ
2 ปีนี้มาผมได้เลขตัวเดียวมาตลอดเลยครับกับอาหารบานาน่าสุดยอดมากเลยครับ
ใช้มาตลอดแล้วก็นกผมก็ดีตลอดติดที่1ที่2ที่3ตลอดเลยครับตั้งแต่ผมใช้บานาน่านะครับ
ก็เพิ่งมาได้ประสบความสำเร็จก็เมื่อใช้อาหารบานาน่าเนี่ยนะครับถ้าไม่มีอาหารบานาน่าก็ไม่มีทุกวันนี้ที่อยู่ในวงการนกหัวจุกณปัจจุบันนี้
บานาน่ามีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 081-886-2886 หรือ 085-961-7735 บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียมสำหรับนกที่เลี้ยงในกรงเพื่อการแข่งขันและเพื่อความเพลิดเพลิน ยอดขุนพลไฟเตอร์ แรงเข้มสู้ อาหารนกกรงหัวจุกสูตรพิเศษสำหรับนกแข่ง อาหารนกกรงหัวจุกสายฟ้าสุดยอดพลังสำหรับนก กาแฟเดลอง กาแฟผสมข้าวเจ้าแรกของโลก ข้าวสังหยดข้าวเอกลักษณ์เฉพาะของพัทลุง ผสมในกาแฟเกรดดี มีคุณภาพ มีประโยชน์ คงความอร่อยได้อย่างลงตัว มีจำหน่ายแล้วที่ Hop Supermarket เดอะมอลล์ดอนเมือง และไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศ
ครัวคนเกษตร ร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่น ไม่ควรพลาด เมี่ยงปลาทอด เป็ดอบซอสส้มคั่วกลิ้งกวาง ขาหมูทอด และเมนูสเต็กทุกเมนู เข้ามาอิ่มใจกลับไปอิ่มพุง เมื่อได้ลอง ร้านครัวคนเกษตร
อย่าเข้าไปในเชือกนะครับ
นะครับต้องสอบถามในขณะที่อยู่ในสนามแข่งขันนะครับเมื่อคะแนนขึ้นบอร์ด
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับพี่บ่าวภูเก็ตค่ะ สวัสดีค่ะพี่บ่าว
ครับสวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะการแข่งขันในวันนี้
ก็วันนี้ประเภทสากลยุคใหม่นะครับ ก็ ดี นะครับ การแข่งขันก็ ปกติไม่มีผู้ประท้วง การแข่งขันก็ดีมาก ในวันนี้นะครับ และตอนนี้ก็คือ เบรกในรอบคัด และกรรมการจะลงในรอบจริง ต่อไป นี้นะครับ แล้วก็จะมีคณะกรรมการลงไปช่วยกัน ผูกบัตรรอบชิงครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในรอบชิงกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เจ้าทองก็เป็นนกหาดใหญ่นะครับ เป็นนกน่าจะเป็นนกหัวเขาแดง ซึ่งนกตัวนี้ไม่ได้ซื้อนะครับ เพื่อนรักให้กันมา คือคุณวีระนะฮะ ให้มานะครับ ให้มาเลี้ยงนกมาอยู่กับผมได้ก็ประมาณเกือบปีแล้วนะครับ ตอนไปวันแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นนกที่ร้องจนโทรมาบอกเพื่อนนะคุณวีว่าเอ๊ะชื่อเขาถ้วยทองหรือเปล่านะเพราะว่าเขาลงไปอยู่ใต้ถ้วยตลอด นะแต่พอมาอยู่มาก็สักพักหนึ่งเขาก็เริ่มถ่ายขนนะครับ พอถ่ายขนปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มฉายแววเก่งเข้ามา นะแล้วก็เอาเจ้าทองเนี่ยไปลองแข่ง4 ยก 8 ดอกซึ่งเขาก็เริ่มชนะที่1วันนั้น ซึ่งวันนั้นเป็นต้นมาหลังจากนั้นอีก4 ครั้งเขาก็ติดรางวัลที่3ที่1แล้วก็มาวันนี้นะครับซึ่งเดินทางมาก็ 1,500 กิโลนะครับไม่ได้หยุดเลยจากจังหวัดเลยนะมาแล้วก็เมื่อวานเขาก็แข่งครับเสียงทองแต่เสียงทองเขาไปหลุด1กรรมการก็ได้ที่18นะส่วนวันนี้เขาถือว่าโชคดีที่เขาร้องครบนะทุกกรรมการแต่เขาความขยันเขาขาดไป2ขันซึ่งช่วงนั้นก็เหยี่ยวหรือหวาดที่นี่เขาเรียกนะมาแต่เขาก็ยังร้องให้นะครับ เพื่อนทุกคนก็เชียร์ ซึ่งเป็นนกที่ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับอาบน้ำเสร็จอะไรก็แขวนร้องก็เป็นเพลงยอดนิยมที่ทุกคนชอบพวกลากหวายมีเบิ้ลมีอะไรนะครับ เพราะว่าพื้นฐานเดิมเขาเกิดจากนกนับดอกนะนกนับดอกค่ะคุณวิทย์ก็เล่นตัวนี้มานานแล้วนะครับใช้เลี้ยงถือว่าเป็นนกตัวเอก ซึ่งให้ผมมานี่ก็ถือว่า ก็ต้องขอบคุณนะในน้ำใจของเพื่อนที่มีที่นี่นะครับครับผมขอบคุณครับ
ครับไอ้นกตัวนี้ ชื่อเจ้าตัวเล็กครับอายุประมาณ6 ปีครับ ก็เป็นนกไอ้เดิมๆที่สิชนครับครั้งแรกที่ไปแข่งปากเปียกก็4 ยกก็ได้รางวัลที่4มา ครั้งที่2พี่ไปแข่งนับดอกก็ได้ที่1มา8 ดอก ครั้งที่3พี่ไปแข่งนับดอกมาก็ได้ที่1มา8 ดอก ครั้งที่4พี่ไปแข่งมาก็ได้ที่1มาอีก8 ดอกเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็ครั้งที่5เนี่ยก็มาแข่งที่ หาดใหญ่ อ๋อก็เล่นเปิดเพลงประมาณเพลง3เพลง4แต่ว่าจะมีย้ำจะมีเบิ้ลเยอะ เบิ้ลถ้าแข่งนับดอกก็อยู่ประมาณ8 ดอกถึง9 ดอกต่อ1ขัน16 วิ ครับ
จริงๆแล้วนกตัวนี้นะครับเป็นนกที่ว่าเราติดตามผลงานมาตั้งนานแล้ว แล้วก็วันนี้เป็นโอกาสดีที่ เราให้เขานำมาให้ เราดูเพราะว่าเราจะต้องการ จากของเขาเนี่ยแล้วก็ เราก็ มาแข่งขันเพื่อพระราชทานที่นี่ครับ แล้วก็เลยอีกอย่างหนึ่งคือ นกตัวนี้เก่งมาตั้งนานแล้วเก่งตั้งนานแล้วก็ติดที่หนึ่งมา 3-4 ไฟต์นะครับเราก็ติดตามมาตลอดแต่ว่าที่นี้เราขอ ให้เขานำมาให้เราที่หาดใหญ่เพื่อเราจะลงแข่งขันเองแล้วก็เลยประสบความสำเร็จขึ้นมา ครับ
ก็คือจริงๆนกตัวนี้เราก็ตอนที่เราไปแข่งที่สมุยเมื่อตอนปีใหม่เนี่ยนะฮะเราก็ได้พบได้เจอเขาก็คุยกันแต่ว่าก็ยังไม่ได้สรุปสุดท้ายเราก็นัดให้มาวันนี้นะครับแล้วก็ เราก็เอาลงสากลแล้วก็ไม่ได้ทำให้เราผิดหวัง จุดเด่นของนกตัวนี้ก็คือ เขาร้องเยอะมากนะฮะแล้วก็ร้องสำนวนยาวๆมีเพลงต่อเพลงเพลงเบิ้ลนะฮะ แล้วก็มีความสม่ำเสมอสูง รอบชิงก็ยังมีความสม่ำเสมอไม่ได้ลดลง
ใช่
นะครับแล้วก็ต้องเป็นความภาคภูมิใจของทีมงานเรานะซึ่งนกตัวนี้เก่งมากครับผม
ยกเว้นนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณสมาชิกทุกท่าน ที่มาสนับสนุนกิจกรรมงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงภาคใต้ของจังหวัดสงขลาด้วยดี ถือว่าผู้จัดดำเนินการอย่างผมก็รู้สึกดีใจมากที่มีสมาชิกมา ช่วยกันมากมายโดยเฉพาะการเข็นดงวันนี้ผมถือว่าผมภูมิใจที่สุด ที่เคยคำนวณว่า240จะไม่เต็มแต่วันนี้กลับล้นสนาม ทำให้ผมรู้สึกปลาบปลื้มใจและขอขอบคุณชาวบินดาลงทุกท่าน ที่มาช่วยงานนี้โดยรุ่งเรืองด้วยดีส่วนของนกกรงหัวจุก2วันที่ผ่านมาถือว่าโอเคสมาชิกทุกคนก็มาให้ร่วมมือช่วยสิ่งอื่นสิ่งใดถ้าขัดข้อง หรือติดขัดยังไงผมขออภัยนะที่นี่ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับด้วยความโชคดีทุกท่านและโอกาสหน้าเจอกันใหม่เดือนหน้าเจอกันใหม่ที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับขอบคุณครับ
ช่วงคำถามประจำอาทิตย์กับรายการคนรักนกไทยแลนด์ถามว่า ในการแข่งนกกรงหัวจุกประเภทสากลในวันนี้ที่ 1 เป็นของใคร พิมพ์ A ทีมงานขุนแผน พิมพ์ B ทีมงานยอดขุนพล ส่งคำตอบมาที่ 0803068476 ผู้โชคดีจะได้รับวิตามินโปรตีนบานาน่าบายเล็กข้าวเหนียวฟรี สนใจสั่งวิตามินโปรตีนโทร 0859617735
ก็จะใส่ไป1ช้อนชาก่อนแข่งนกจะ ร้องทนแดด ร้องได้ทนเหนียวเล่นได้ยาวขึ้นสุขภาพแข็งแรง
ที่ร้านขายดีมากครับจังหวัดประจวบครับ เด็กๆน้องๆใช้บานาน่าทุกคน แล้วก็นกผมมาใช้บานาน่าได้ที่หนึ่งมาหลายครั้งครับผมมั่นใจเลยใช้บานาน่าครับ
กินจริงใช้จริง
ต้องใช้บานาน่านะครับ ประสบความสำเร็จตลอดนะครับสำหรับผม
บานาน่ามีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 081-886-2886 หรือ 085-961-7735 บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียมสำหรับนกที่เลี้ยงในกรงเพื่อการแข่งขันและเพื่อความเพลิดเพลิน ยอดขุนพลไฟเตอร์ แรงเข้มสู้ อาหารนกกรงหัวจุกสูตรพิเศษสำหรับนกแข่ง อาหารนกกรงหัวจุกสายฟ้าสุดยอดพลังสำหรับนก กาแฟเดลอง กาแฟผสมข้าวเจ้าแรกของโลก ข้าวสังหยดข้าวเอกลักษณ์เฉพาะของพัทลุง ผสมในกาแฟเกรดดี มีคุณภาพ มีประโยชน์ คงความอร่อยได้อย่างลงตัว มีจำหน่ายแล้วที่ Hop Supermarket เดอะมอลล์ดอนเมือง และไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศ
ครัวคนเกษตร ร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่นไม่ควรพลาด เมี่ยงปลาทอด เป็ดอบซอสส้มคั่วกลิ้งกวาง ขาหมูทอด และเมนูสเต็กทุกเมนู เข้ามาอิ่มใจกลับไปอิ่มพุง เมื่อได้ลอง ร้านครัวคนเกษตร
ช่วงคนรักนกรีพอร์ต เมื่อวันเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ได้มีการแข่งขันนกกรงหัวจุกประเภทนับดอก 4 ยก 9 ดอก ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนแม่ขรีครับ การแข่งขันครั้งนี้ครับ ใช้ราวคู่รับนกจำนวน 80 ตัวชิง 20 รางวัลครับสำหรับภาพคราวนี้ครับ ต้องขอบคุณภาพข่าวจากบังนันกาโนมากๆเลยครับ ช่วงคนรักนกรีพอร์ต เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับภาพบรรยากาศการแข่งขัน นกกรงหัวจุกและนกกางเขนดงที่จังหวัดสงขลาในงานถ้วยพระราชทานที่ผ่านมาครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยครับสำหรับวันนี้ครับ เวลาของรายการของเราใกล้จะหมดลงแล้ว แต่ก่อนจากกันไปครับ พบกับช่วงนี้เลยช่วงคลิปเด็ดคนรักนก ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงคลิปเด็ดคนรักนกท่านผู้ชมสามารถส่งคลิปนกชนิดไหนก็ได้เข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการครับไม่ว่าจะเป็นนกกรงหัวจุกนกแก้วนกเขานกขุนทองนกกางเขนดงส่งมาที่อีเมลของทางรายการหรือแฟนเพจของรายการก็ได้ครับช่วงนี้ทางรายการมีของที่ระลึกจากบานาน่ามอบให้ครับขอบคุณผู้สนับสนุนครับบานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหารมีจำหน่ายแล้วทั้งอาหารนกกรงหัวจุกและนกกางเขนดงท่านผู้ชมสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอาหารสัตว์ทั่วไปครับซาตูอาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียม อาหารนกกรงหัวจุกยอดขุนพลไฟเตอร์แรงเข้มสู้กาแฟเดลองกาแฟผสมข้าวเจ้าแรกของโลกครัวคุณเกษตรฟาร์มร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่นครบวงจรครับและนี่ก็คือผู้สนับสนุนของรายการเราครับแนะนำติชมรายการของเราผ่านทาง Facebook ได้ที่คนรักนกไทยแลนด์สำหรับวันนี้เวลาของรายการได้หมดลงแล้วพบกันใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์ 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทาง CAT Channel วันนี้สวัสดีครับ
เถียงกันทีหลังนะครับ
ล่อ นี่วิธีการล่อ
ข้างก็ได้ข้างเก่าอะ